ไอ้โยสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่โคราชนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแฟชั่นของวัยรุ่นที่นี่เนี่ยเขาจะโคตร lit โคตร hype กันขนาดไหนโอเควันนี้เราเจอเป้าหมายแล้วไป let's go let's go น้องครับน้องครับน้องครับ มาตรงนี้หน่อยนะครับแป๊บหนึ่งครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อเจครับ
เจพอดีผมเห็นว่าเจเนี่ยแต่งตัวได้โคตร lit โคตร hype อยากให้เจฟรีสไตล์แต่ละชิ้นให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับผม
ได้ครับได้ฮะ
โอเคผมมี beat มาถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับผม3 2 1
ย่ออ่า นี่รองเท้ากู6,500แบบโคตรลิดอ่ะเด็กๆเขาถามว่าทำไมพี่โหดชิปอ่ะพวกราคากางเกงกูไม่คิดเสื้อเป็นหมื่นก็ไม่ติดถ้ากูใส่แล้วไม่ฟิตอ่ะแฟชั่นกูโคตรเฟกมึงก็ดูดิฟันกูไม่ใช่เหล็กมึงก็ดูดิดีไซเนอร์ตั้งแต่ตีนไปยันหัวถ้าพวกมึงยังไม่ชัวร์กูไม่กลัวมึงก็ซูมดิอ้อ
ขอบคุณครับผม โอเคถ้ายังไม่ lit พอเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมไป let's go
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
ครับผม
ไปสัมภาษณ์เพื่อนผมได้หรอมาด้วยกันสองคนเนี่ย
ไม่เป็นไรดีกว่าเดี๋ยวพี่ไปลอยดีกว่าดูเพื่อนน้องคงไม่อยากเข้าด้วยมั้งเนี่ยดูทรงไม่น่าจะ work เท่าไหร่มั้ง
เดี๋ยวนะพี่ผมไม่อยากเอากล้องคนเดียวมาเอาเลยพี่เอาเลยผมไม่อยากเอากล้องคนเดียว
เออ ก็ได้มาเราสวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อบีครับผม
ชื่อบีเนาะก็แรปได้อยู่นะ
ได้ครับผม
อ่ะโอเคเดี๋ยวอ่ะฟรีสไตล์มา
ทั้งตัวเลยเหรอพี่
ทั้งตัวเลยอ่ะแล้วแต่เราเลย
อ๋อ อยู่ที่ปากกูเป็นแสนมึงจะงงนะ
แล้วเดี๋ยวก่อนที่ปากเราเป็นแสน
ใช่พี่
เราบอกที่ปากเราเป็นแสนเนี่ยนะ
อ่ะ
มันจะเป็นแสนได้ไงอ่ะ
ก็พวกรากฟันเทียม Invisalign อะไรพวกนี้พี่
ปากเราฟันเราอินอะไรไม่ฟันเราไม่เห็นจะมีอะไรเลย
โอ้ยไม่รู้อะไรเลยมึงมานี่มาเดี๋ยวกูเป็นพิธีกรให้ Invisalign เขาเรียกว่าจัดฟันใส วงการแพทย์เขาไปถึงไหนต่อไหนมาหาผมผมจัดให้ได้ก่อนใครๆน้องเขาจัดเต็มแต่มองไม่เห็นก็เพราะว่ามันใส
ก็ในตอนแรกผมมีปัญหาฟันซ้อนพอผมไปถอนผมก็ไม่ใส่ฟันปลอมกลัวคนหาว่าแก่บอกให้แก้ก็ไม่ยอมอาการสะสมฟันผมล้มเป็นแนวนอน
แค่เปลี่ยนเป็นจัดฟันใสไม่มีปัญหาตอนกินข้าวไม่มีปัญหาตอนพูดไม่มีเหล็กขูดเป็นแนวยาวเดี๋ยวเศษอาหารก็อุดฟันผุมันจะเริ่มเน่าต้องไปใส่รากเทียมอีกซี่ละ49,000
รวมเป็นแสนกว่าได้ทั้งปากใครว่าง่ายแก้ทุกปัญหาโคตรคุ้มค่าที่ผมจ่ายได้ทั้งรากเทียมทั้ง Invisalign ดีกว่ามานั่งเศร้าว่าวแล้วก็ตาย
โจก็อย่างที่แรปบอกไปนะครับที่คลินิกของเรามีบริการหลากหลายตั้งแต่จัดฟันติดเหล็กธรรมดา Damon นะครับหรือว่าจะเป็นการจัดฟันที่คาดหวังผลได้อย่างเช่น Invisalign และ Brava โดยเฉพาะ Invisalign นะครับคลินิกเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีเครื่องสแกน3มิติสามารถจำลองผลการรักษาให้คนไข้เห็นได้ก่อนการรักษา หรือว่าจะเป็นงานสวยงามต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรากเทียมวีเนียร์ฟอกสีฟัน ทางเรามีให้บริการพร้อมทุกอย่าง โดยเฉพาะคุณหมอเฉพาะทางหลากหลายสาขานะครับ สามารถนัดปรึกษากับคุณหมอได้โดยตรงที่ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทันตกรรมนั่งเล่นโคลอนบีโคลอนพีใครอยากมีฟันสวยๆเจ๋งๆ เจอกันครับ